ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เมื่อวานฟังถึงไหนแล้วนะ จำได้ไหม
เมื่อวาน
จำไม่ได้ไม่ต้องเล่าต่อ
ชั้นดุสิตครับ
อะไรนะจ๊ะ
สวรรค์ชั้นดุสิตครับหลวงพ่อครับ
สวรรค์ชั้นที่สี่
ครับ
แล้วไง
แล้วก็ บอกว่าผู้ชนะ10 ทิศด้วยครับยังไม่ได้เล่าครับ
ชั้นที่สี่ว่าปีก็ยังไม่จบเลย แต่ว่า มันเป็นเรื่อง ที่ขยาย รายละเอียด จากที่ เราได้อ่านพระไตรปิฎกกันมา หรือได้ยินได้ฟังกันมา จะต้องนั่งหลับแล้วฝันไปอย่างนั้น แต่นอนหลับฝันมันไม่เห็น ต้องนั่งหลับ แล้วฝันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยดีเหลือเกิน แต่ว่าหลับหลอกๆนะอย่าไปหลับจริง หลับหลอกๆ ใจให้หยุดให้นิ่ง มันถึงจะละเอียด จิตต้องบริสุทธิ์ ไม่ติดอะไรเลย คนสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญสุข มีแต่ความสุขกับความบริสุทธิ์ และความเป็นหนึ่ง อย่างเดียวถึงจะฝันดี อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้ก็เอาคืนนี้ซะสิ
สาธุ
แค่ไม่ต้องไปทำอะไรอะ ทำเฉยๆเนี่ย ทำได้ไหม
ได้ครับ
แค่หยุดแค่นิ่งเฉยๆไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเฉยๆเพราะคิดมันคิดไม่ออกมันต้องออกจากความคิด ถ้าทำจิตให้สงบเราถึงจะ พบเรื่องราว เหล่านี้เนี่ย นี่กำลังสอนวิธี หลับแล้วฝันดีนะ ฝันอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราฝันได้ไม่ต้องไปดูของใครดูของเราเองเลย มันน่าสนทีเดียว เรามีเวลา15 นาทีนะ อันเล่าย่อๆแล้วกันนิดหน่อย พอเป็นออเดอร์ <laughs> เมื่อคืนนี้ ได้ พูดถึง ภพดุสิต สวรรค์ชั้นที่สี่ ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่ของ พระบรมโพธิสัตว์ พระอริยเจ้า พระบรมโพธิสัตว์ และกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็ผู้มีบุญมากๆแล้วก็ให้เห็นภาพง่ายๆ โดยแบ่งเป็นเขตอาณาเขต โดยมี วิมานของท้าวสันตดุสิตเป็นศูนย์กลางของภพดุสิต แล้วก็ได้พูดถึงว่า เฟสแรกใช่ไหมเขตแรก เป็น ที่อยู่ของพระอริยบุคคล ทั้งพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ซึ่ง เราอยากจะไปรู้จักธรรมิกะอุบาสกเคยได้ยินไหม
เคยครับ
เคยนะ ท่านเป็นพระอริยบุคคลชั้นไหนเดี๋ยวถามพระลูกชายดีกว่า ชั้นไหนจ๊ะ ธรรมิกะอุบาสก เงียบ ชั้นไหนชั้นไหน ทางนี้ใครรู้บ้างเนี่ย จะได้เล่าต่อได้ถูกไง ว่าไงนะ เป็นพระอริยบุคคลที่ไหน โสดาบัน แล้วก็ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเคยได้ยินชื่อไหม
เคยครับ
เป็นพระอริยบุคคลชั้นไหนจ๊ะ มหาอุบาสิกาวิสาขาล่ะ
โสดาบันครับ
ถูกหรือเปล่าพระอาจารย์ หลบเป็นแถวเลย ถูกไหม ถูกนะ เราจะไปพบกับท่านได้จับมือถือแขนคุยกันได้เนี่ยฝันนะ ที่เฟสหนึ่งเนี่ยเขตหนึ่ง ไปพูดไปคุยไปซักไปถามไปอะไรต่างๆ นี่ เฟสสองก็ เขตสองใช่ไหม เอ๊ะเรียกเฟสสองถูกเปล่านะ ถูกไหม ถูกนะเอาว่าเป็นเอาพอเข้าใจก็กันนะ เป็นของพระบรมโพธิสัตว์ที่เป็นนิยตโพธิสัตว์ นิยตโพธิสัตว์คืออะไรคือใคร ได้
ได้รับพยากรณ์
รับ พุทธพยากรณ์แล้ว คือว่าจะต้องได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเขตนี้ก็มี วงบุญพิเศษ วงบุญใช่ไหม จำได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวต้องจำนะวงนี้สำคัญนะ นี่ วงนี้สำคัญแหละ อยู่เฟสสองนี่แหละ เฟสสามนี่เป็น อนิยตะ โพธิสัตว์ใช่ป่ะจ๊ะ
ครับ
คือผู้ที่สร้างบารมีอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่อยู่ในระดับ คิดในใจ กับเปล่งวาจาอะไรเงี้ยอยากจะเป็น ว่าบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาอะไรนอกจากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลกหนึ่งในอนาคต นี่นึกในใจก็มีเปล่งวาจาก็มี แล้วเฟสสุดท้ายอยู่ขอบภพเลยเนี่ย เป็นพวก ผู้ มีบุญทั้งหลายที่สั่งสมบุญมาก แต่ว่าไม่เข้าข่าย นิยตะ อนิยตะหรือพระอริยบุคคล และแต่ละเฟสก็ เป็นวงรอบไปเลย รอบวิมานของผู้ปกครองภพ ท้าวสันตดุสิต คือใครจ๊ะเดี๋ยวถามพระลูกชายก่อน หลวงพ่อจักลืมอ่ะคือใคร
เทพบุตร
แล้วท่านทำบุญอะไรมาถึงได้เป็นพุทธมารดา พรุ่งนี้นะ ไปหาข้อมูลมา เตรียมให้ดีนะ ภพนี้เนี่ย มันลอยอยู่กลางอากาศนะ ไม่ได้กลมเหมือนโลกเรา แต่กลมแบนรู้จักไหมกลมแบน แบน แบนเป็นวงเวียน นึกออกไหม
ออกครับ
ถ้าสมมติว่า เรายืนอยู่กลางแจ้ง มองกันไปบนท้องฟ้านี่นะ เราจะเห็นอะไรบนท้องฟ้า
พระอาทิตย์
เมฆ มีเมฆมีเครื่องบินมีนกมี อะไรมั่งอะเยอะแยะเลย ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวจะออกบอกให้ไปยืนข้างนอกไปดูสิ แต่ถ้า เรายืนที่ชั้นยามา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่3เนี่ย ถ้าเรามองขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นเป็นแสงสว่างนะ สว่าง นวลเนียนตาทีเดียวแหละ แต่ถ้าเรามองจาก ชั้นดุสิตลงมาชั้นยามาเนี่ยเราจะเห็นชั้นยามา เราจะเห็นชั้นยามา และถ้าเรามองขึ้นไปเนี่ย จากชั้นดุสิต ไม่มีก้อนเมฆเลย ไม่มีเครื่องบินไม่มีอะไรต่ออะไร เหมือนเราไปยืนกลางแจ้งดู นอกจากแสงสว่าง ที่เจิดจ้านุ่มเนียนตาของ สวรรค์ชั้นนิมมานรดี ชั้นที่5เพราะฉะนั้นวิมานเนี่ยก็จะลอยอยู่ กลางอากาศ อยู่กลางอากาศนะ เอาเกือบหมดเวลาซะแล้ว อยู่กลางอากาศ เป็นกลุ่มกลุ่ม ตามกำลังบุญ กลุ่มกลุ่ม ที่เคยสร้างบุญร่วมกันก็จะอยู่ กลุ่มเดียวกัน ที่ไม่ได้สร้างบุญร่วมกันเนี่ย เขาก็แยกกันออกไป แยกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเดียวๆนะ ดูเผินๆเหมือนเรียงรายต่อกันสนิท แต่ดูจริงๆแล้วไม่ใช่ ถ้าคนละกลุ่มกันมันจะมีช่องว่าง บนนี้ไม่มี ภูเขา ไม่มีป่าสงวนนะ ไม่มีท้องทะเล ไม่มีมหาสมุทร เหมือนเราไปยืนแถวพัทยาดูชายทะเลอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี เลยขึ้นดอยสุเทพแล้วเห็นป่า เห็นอุทยานแห่งชาติ แต่ว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้มีเป็นส่วนกลาง แต่มีเป็นของส่วนตัวแปลกไหมล่ะ ตามวิมานใหญ่ๆเนี่ย ของผู้มีบุญเยอะๆ แต่ว่าไม่ใช่รูปร่างเหมือนใน เมืองมนุษย์ ซึ่งเป็นภูเขาพิการ ป่าก็ อัปลักษณ์ พิการเหมือนกัน มีต้นไม้โยเยอะไรเงี้ยเนี่ย เขาเรียกต้นไม้เสียฟอร์ม แต่ว่าพวกนักจัดสวนเขาเรียกต้นไม้ฟรีฟอร์ม แต่ถ้าไปเทียบตรงนั้นก็เสียฟอร์มเลย จะย่อลงมาอยู่ตามวิมานต่างๆที่มีต้นไม้สวยงาม ภูเขาที่เป็นภูเขาทองภูเขารัตนชาติ แต่ไม่ใช่เป็นภูเขาที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เหมือนในเมืองมนุษย์ เพราะฉะนั้น ป่าเขาลำเนาไพรอะไรแบบเมืองมนุษย์ อย่างนี้ไม่มี แล้วก็ เวลาเทวดา ก็จะสัญจรไปเนี่ยก็ไปได้โดยหลายวิธีการทีเดียว ไปตามลำพังมั่ง ไปที่ เยิดยานพาหนะที่เป็นทิพย์บ้าง หรือไปด้วย สัตว์ที่เป็นทิพย์ที่เกิดขึ้นในอานุภาพแห่งบุญอะไร ราชรถก็มีหลากหลายเยอะแยะ แล้วก็ไปแบบมีมารยาททีเดียว ก็จะไประหว่างรอยต่อ ของวิมาน สมมติฝั่งนี้เป็นวิมาน ฝั่งนี้ก็เป็นวิมานเนี่ยตรงนี้จะเป็นช่องว่าง เป็นอากาศ เป็นทางสัญจร ของเทวดา ชั้นนี้เนี่ย ถ้าเขาเหาะไปนี่นะ ดูแล้วสง่างาม ไม่ได้เหาะแบบซูเปอร์แมนใครเคยดูหนังซูเปอร์แมนมั้ง โอ้โหเป็นไงซูเปอร์แมนเหาะไง
ชูมือหนึ่ง
ไหนทำท่าดูสิ ชูมือสองมือใช่ไหมชูสุดแขนเลย แขนเดียวเหรออย่างนั้นเนี่ย เมื่อย แล้วก็ ไม่เหมือนนกบิน แล้วก็ไม่เหมือนนางเมขลาไหม ที่ทำท่าไม่ถูกในอาทิตย์มาทำท่านางเมขลาเลย มายืนข้างหน้านี่สิ นี่มีขอยืม อันนี้ตัวปลอมนะ นางเมขลาก็ห่อไง ก็ยกขา อะไรงั้นอะไรงั้นนะ ย่อๆใช่ไหม ยกขาเขายกสองข้างยกข้างเดียว ไม่ได้เหาะอย่างนี้มันเมื่อย ไม่ใช่ไปลองวอร์มดูเลยนะ โอ้ยเขาสง่า สง่าผ่าเผย แล้วก็มีมารยาท จะไม่เหาะข้ามวิมานใคร วิมานบนยอดใหม่ ก็จะอยู่ระหว่าง โคจรไปอย่างนั้น ถ้าเวลาจะลดก็จะนั่งเราจะลดพร้อมบริวาร โคจรไประหว่าง นึกออกไหมจ๊ะ นี่วิมาน กว้างใหญ่มากนะ นี่ กับวิมานก็อยู่ระหว่างกลาง พอตามทันไหมจ๊ะ
ทันครับ
นะนี่ก็จะไปกันอย่างนี้แหละ ไปเยี่ยมเยียน มันจะไม่มีพื้นนะ ไม่มีพื้นดินเหมือนเมืองมนุษย์ เป็นอากาศโล่งๆนี่แหละ แต่ถ้ามองจากชั้นดุสิตมาชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์นี่มีพื้นดินแต่ เป็นทองเป็นรัตนชาติ เพราะว่าตั้งอยู่บนยอดเขา พระสุเมรุ อยู่บนเขาพระสุเมรุบนยอดเลย ถ้าเรามองลงมาจากชั้นดุสิตจะเห็น เขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของชั้นสวรรค์ชั้นสองดาวดึงส์ เดินละนิดเดียว พอภพของดุสิตใหญ่กว่าเยอะ ใหญ่กว่ามากทีเดียว เพราะระหว่างนั้นจะเป็นช่องว่างเป็นอากาศ ที่โคจร แต่ ก็มีพื้น อยู่ที่วิมานของใครก็ของ คนนั้นแหละ ซึ่ง เป็นรัตนชาติ เป็นทองเป็นเงินตามกำลังบุญ สุขสว่างแต่เดินละเนียนละมุน เท้าทีเดียวแหละ เดินละมุนไม่ใช่ทองแบบเดินแล้วลื่นหัวแตกอะไรเงี้ยหกล้มหัวแตก จะไปนึกอย่างนั้นนะนุ่มเนียนเท้า แล้วก็จะต่อกัน กับวิมานที่สร้างบุญร่วมกันมาสมมุติว่า ลูกทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้สร้างบุญร่วมกันมานะและกำลังบุญถึงไปชั้นดุสิต เราก็อยู่ หมู่เดียวกันเลยอย่างเงี้ย
สาธุ
สาธุเราไปถึงนะ <laughs> ไปถึงนะ เราจะอยู่กันหมู่เดียว วิมานใหญ่นะตามกำลังบุญใหญ่บ้างปลายกลางบ้างเล็กบ้าง จะต่อกัน เป็นพืชไปเลย แต่ก็จะมีขอบเขต ของใครกับของคนนั้น แต่ไม่ได้ว่าเป็นมีรั้วบ้านมีรั้วอะไรก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เนี่ยเรียงรายกันไปหมดเลย ดีไหม
ดีครับ
เวลาหมดแล้วนะ แหม กลัวจะนั่งน้อยสิ นี่ก็โคจรกันไปอย่างนี้นะ โคจรไป เยี่ยมเยียนกัน เราจะมองเห็นแต่ละกลุ่มจะโตไม่เท่ากันนะ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ แต่กลุ่มอื่นไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่สนใจ วงเขตวงบุญพิเศษนี่เขตปกครองวงบุญพิเศษตรงนี้นี่น่าสนใจ น่าสนใจมากๆเลย เพราะมันเกี่ยวข้องกันกับผู้มีบุญ ที่มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมน่ะ แล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีกันเยอะแยะมากมายก่ายกองมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เข้าถึง ธรรมกายอย่างนี้เนี่ย ถึงดวงธรรมถึงธรรมกาย แต่ถึงธรรมกายก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ถ้าไปถึงก็ต้องถอยๆออกมาหน่อย จะสร้างบุญอยู่ใน เส้นทางเดียวกันที่มีมโนปณิธานจะมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะอยู่ วงบุญนี้แหละ วงบุญนี้จะสุขใสเป็นวิเศษทีเดียว สมมติเรามองท็อปวิวลงมานี่นะ เราเห็นศูนย์อวิมานของ ท้าวสันตดุสิตอยู่ตรงกลางภพ แล้วก็มีเฟสต่างๆล้อมกันไป เขตตรงนี้เนี่ยจะสว่างมาก สว่างมากๆเลย และเขตตรงนี้นะมีแต่เฉพาะผู้ชาย ผู้ชายแท้นะ ไม่ใช่ผู้ชายนะยากขึ้นไปไม่ได้โดนดีดลงมา แท้ๆเป็นเทวบุตรล้วนๆ ที่จะไปอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นประดุจ อารามหรือวัด บนชั้นดุสิต ตรงนี้แหละ เอาวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน นะจ๊ะ